สวัสดีครับ ประสบการณ์พลาดมาเองครับ วันนี้ 11 มีนาคม 67 นะครับเพื่อนๆครับ เส้นถนนกาญจนาภิเษกฮะเราจะมุ่งหน้าไปบางปะอินเพื่อที่จะขึ้นเหนือไปนครสวรรค์เพื่อนๆครับ บริเวณจุดนี้นะฮะที่มันจะเลี้ยวซ้ายเข้าบางปะอินจุดที่ 1 แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงนะฮะจะเป็นจุดเข้าบางปะอินจุดที่ 2 มันถูกปิดไปแล้วครับเพื่อนๆครับเข้าไม่ได้สรุปแล้วเข้าได้แค่จุดเดียว หรือถ้าหากพลาดมาเหมือนผม มันจะมีบริเวณนี้ครับที่สามารถลักไก่เข้าไปได้เนี่ยครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตรงนี้ครับ แต่ต้องระวังระวังนะครับ เพราะว่ารถทางฝั่งที่วิ่งเข้าไปทางด้านซ้ายเมื่อสักครู่เขาจะไม่ยอมนะถ้าเลยมาแล้วนะครับ พลาดมาแล้วก็ให้วิ่งยาวไปเลยครับ เลยจุดที่เบี่ยงซ้ายเข้ากรุงเทพป้ายกรุงเทพนะครับ เลยไปก่อนนะครับ เลยไปอีกจุดหนึ่งครับ แล้วก็เบี่ยงซ้ายวนซ้ายไปเรื่อยๆครับ จะเจอป้ายบางปะอินเองครับ สวัสดีครับผม อย่าพลาดนะครับ